อันนี้เตรียมพร้อมมาอีกห้างหนึ่งครับพี่น้อง นี่ห้างใหญ่เลยนี่ดำๆอยู่เนี่ย เอาละ โอ้ห้างสวยๆเลย ห้างงามห้างงามห้างนี่ งามอีหลี ต้องถือควนไว้ บ่ซั่นนี่ มิมมาหาครับ โอ้ยเสียนกันนะ โอ้ห้างงามห้างนี่ โอ้บรรจงเอาไว้ดี <laughs> ไปได้ประตูห้างนี่ โอเคเลยเนาะ พูนข้างใน ตัวงูโซ่ข้างใน กำลังแตกมาก โอ้มาแล้วมาแล้ว ห้างงามห้างนี่ อุ้ยงามครับ โอ้ย ยอดเลยห้างนี่ โอ้ยหัวน้ำมันนี่ครับ ห้างไงครับห้างไง โอ้หัวหนอนนะ โอ้ ปื๊ดน้ำหวานเต็มครับหั่งหัวใหญ่คักเนาะ
เดี๋ยวปะ
แก้วคัก
สุดยอดเลยพี่น้องเลย หาอยู่หากินละเดือน 5เนี่ย
โอ้โห
งานถนัดงานหมัก แต่ว่ามันยังเห็ดใหม่อยู่หางมันยังอันนั้นอยู่แต่ว่าน้ำหวานยังเต็มอยู่
แม่นนี่แหละโอ้น้ำหวานเต็มเปี้ยเลย
เอาไปกัน
อือหือ สุดยอดสุดยอด หั่งไง ปื๊ด หั่งงามน้ำหวานเต็มเลย น้ำหวานยังเต็มๆอยู่เลย